นางร้ายที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่ของวงการสำหรับสาวไอซ์อภิษฎาที่มีคนตาดีแอบเห็นว่าสาวไอซ์เนี่ยไปกอดอยู่กับหนุ่มหลวงอดีตคนรักเก่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแบบนี้จะมี return นะเปล่า แถมได้ข่าวมาว่าเตรียมตัวที่จะเป็นเจ้าสาวให้กับหนุ่มเจ้าของรีสอร์ทที่เขาใหญ่ รวมทั้งเรื่องที่ว่าสาวไอซ์เนี่ยรับทรัพย์ค่าตัวพรีเซนเตอร์เกือบแปดหลัก ตกลงเรื่องราวเป็นยังไงเคลียร์หน่อยค่ะ
โอ้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ถือว่า โอ้ยไม่ถึงค่ะแต่ถามว่าเซ็กซี่ที่สุดไหมก็ที่สุดเพราะว่าภาพที่ใช้เนี่ยก็ แทบที่จะแบบว่าเหมือนเปลื้องอะไรเงี้ยแต่ก็มี save นะอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตัวเลขก็พึงพอใจในระดับหนึ่ง
ก็โอเคค่ะโอเคอ่ะ
ขอถามเรื่อง เก่าว่าว่าเราไปกอด
อันเนี้ยไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่พี่หลวงหรือว่า
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ทางพี่หลวงแล้วก็ไม่ใช่ใครคนอื่นอะไรไม่มีเลยเพราะว่าที่สนามบินนี่ไปกับช่างแต่งหน้าตลอดนะกับผู้จัดการคือไม่เคยแบบว่าเออกอดกับใครที่สนามบินอะไรไม่มีค่ะ
จะแต่งงาน แต่ว่าไม่แต่งงาน
โอ้ยยังไม่ได้ plan ว่าจะแต่งงานขนาดนั้น
เพราะว่าคนนี้เป็นทายาทเราทายาทรีสอร์ทที่เขาใหญ่ไม่ใช่คนนี้ไหมคะที่คุยอยู่ได้อยู่
โอ้ยคือยังไงดีล่ะถามว่ามีคนคุยด้วยไหมก็มี
เป็นคนนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะยังยังไม่ได้แบบว่า plan ว่าอยากจะแต่งงานกับใครยังไม่มีในสมองคือตอนนี้ขอขอตัดสินใจเลือกก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานนี้สาวไอซ์บอกว่าพร้อมแต่งแต่ขอเจอคนที่ใช่ซะก่อนนะคะ